พระคำของพระองค์นั้นเป็นนิจในชีวิตของเราเสมอข้าแต่พระเจ้าที่รักเราขอบคุณสำหรับการเลี้ยงดูที่พระองค์ทรงมาถึงเราทุกๆคืนที่เราได้มีโอกาสทำงานเพื่อถวายเกียรติแด่พระองค์ขอในเวลานี้ที่เราจะนำทรัพย์ส่วนหนึ่งที่พระองค์ทรงประทานให้ชีวิตกับเราได้นำมาคืนสู่ท้องพระคลังของพระองค์เพื่อที่ว่าทรัพย์นี้จะใช้ในการของพระองค์มากยิ่งขึ้นข้าแต่พระเจ้าขออวยพรมือทุกมือที่ถวายแล้วขอเพิ่มเติมให้กับมือทุกมือที่เขาไม่ได้ถวายในยามที่เขาขัดสนพระองค์จะทรงเลี้ยงดูเขาตลอดไปข้าแต่พระเจ้าเราขอบคุณพระองค์ในนามขององค์พระมหาเยซูคริสต์เจ้าอาเมน
พระเจ้าจะเตรียมหนทาง ในระหว่างคืนวันที่มืดมน บนทางที่เราไม่อาจเข้าใจ แต่ทรงเตรียมทางไว้ให้เรา และจะคอยชี้ทางพาเราอยู่เคียงข้างพระองค์ ด้วยพลังความรักสำหรับชีวิตเพื่อพวกเราวันนี้ โปรดจะเตรียมหนทาง พระองค์นำเราบนถนนในที่สุดกันดาร และเราจะเจอทางน้ำในทะเลทราย สรรพสิ่งจะล่วงไป แต่คงไว้พระคำพระองค์ และโปรดทรงทำสิ่งใหม่เพื่อเราวันนี้ พระเจ้าจะเตรียมหนทาง ในระหว่างคืนวันที่มืดมน บนทางที่เราไม่อาจเข้าใจ แต่ทรงเตรียมทางไว้ให้เรา และจะคอยชี้ทางเพราะเราอยู่เคียงข้างพระองค์ ด้วยพลังความรักสำหรับชีวิตเพื่อพวกเราวันนี้โปรดจะเตรียมหนทาง
เวลานี้เราจะร้องสรรเสริญพระเจ้าด้วยกันนะคะเรียนเชิญที่ประชุมพี่น้องที่จะลุกขึ้นยืนอีกครั้งหนึ่งค่ะ ขอเรียนเชิญคุณหมอปริยพรที่จะอธิษฐานขอบคุณพระเจ้าสำหรับเช้าวันนี้
พระเจ้าพระบิดาเราขอบคุณพระองค์ที่นำเราทั้งหลายเข้ามานมัสการพระองค์ขอพระเจ้าได้ทรงโปรดที่จะอวยพรพี่น้องทุกท่านที่เข้ามานมัสการในเช้าวันนี้ให้กลับออกไปมีชีวิตที่พอพระทัยของพระองค์มีกำลังที่จะดำเนินชีวิตกับพระองค์ในแต่ละวันทุกๆวันพระองค์เจ้าข้าขอนำเราทั้งหลายทุกคนที่นี่ให้เป็นพรต่อคนอื่นและเรานำพาเราทั้งหลายทุกคนนั้นให้เป็นพรซึ่งกันและกันเราขอบพระคุณพระองค์สรรเสริญพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า
อาเมน
สรร พระเจ้าผู้อำนวยพร สรรเสริญพระเจ้าเหล่าประชากร สรรเสริญองค์พระบิดาพระบุตร สรรเสริญพระวิญญาณบริสุทธิ์ อาเมน
เรียนเชิญพี่น้องที่จะสามัคคีธรรมบนโต๊ะอาหารด้านหลังนะคะ
I will go here here Wednesday afternoon. I remember that that
อุ้ยดีจังเลยนะไปนี่อ่ะ ไอ้ข้าวของของขโมยที่จะข้าจักรีอ่ะอยากไปแล้วแล้ว
อ้าว
ไปมันมีนะ อยากไป อยากไปนะอยากอยากไป เอาไปก่อน
อันนี้เหมือนเหมือน เหมือนวงจรปิดป่ะ คล้ายกันไหม มีไฟ
การ
เดี๋ยวนี้ติดหมดตามไฟแถวตามบ้านตามรถ แล้วเสาไฟแดงข้างล่าง
ชอบธรรม